คลิปนี้จะแสดงการนำข้อมูลจาก Microsoft Access นะครับมาแสดงโดยใช้ Visual Basic .NET นะครับ เริ่มเราก็จะสร้างโปรเจกต์ใหม่ Create Project นะฮะเป็น Windows Form นะครับ แล้วก็เขาจะสร้างฟอร์มใหม่อัตโนมัตินะครับ เริ่มแรกเลยเราก็เอา Data เข้ามาในโปรเจกต์เราก่อนนะครับ คลิกที่แท็บ Data Source คลิกที่ Add New Data Source นะครับ คลิก Database แล้วก็เลือก New Connection นะครับ Data Source จะมีหลายชนิด อันนี้เราลองคลิกที่ Change เห็นไหมฮะมี Access ODBC SQL Server นะครับ เราเลือก Microsoft Access นะครับ เลือกไฟล์ครับ แล้วตอนนี้ผมมีไฟล์ตัวอย่างชื่อว่า name test คลิกที่ไฟล์ name test แล้วก็คลิก open นะครับ ลอง test connection ดูว่าโอเคไหมโอเคครับ test connection success โอเคนะฮะคลิก next เขาจะถามว่าจะให้เรา copy ไฟล์เข้ามาในโปรเจกต์หรือไม่ เราก็ตอบไม่ครับ ใช้ลิงก์ตำแหน่งเอา กด next เลือก table ครับ view นี้ก็จะเป็นพวก query ต่างๆนะฮะ เราเฉพาะ table ครับ คลิก finish เราก็จะมี table ชื่อ tbl name ได้มาเข้ามาในโปรเจกต์เรานะครับ ตอนนี้เราจะแสดงข้อมูลเข้ามาในฟอร์ม เราก็ต้องใช้ Data Grid นะครับ ตอนนี้เราเลือกลองใช้ Data Grid ก่อนนะฮะ การแสดงอาจจะใช้เป็น text box ได้ แต่คราวนี้จะพูดเรื่องการใช้ Data Grid เพราะจะง่ายสุดนะครับ เลือก Data Grid มาเปิดนะครับ พอเราคลิกมันก็จะให้เราใส่ Data Source ของ Data Grid เราก็เลือก Data Source ที่มันอยู่ในโปรเจกต์เราแล้ว Project Data Source นะฮะ คลิกเครื่องหมายบวกออกมา TBL name คือ table ที่เราต้องการแสดงนะครับ เสร็จละต่อไปเราก็คลิก run นะครับเห็นครบไหมครับ มี Data Source เข้าไปแล้ว เอา Database เข้ามาแล้ว ลองคลิก run ครับมาแล้วครับ มันก็จะเป็นข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็เลือกแยกขยาย ย่อขยายคอลัมน์ต่างๆได้ ก็คือดูข้อมูลที่เราเก็บไว้ใน Microsoft Access ได้ครับ อันนี้เป็นการเรียกไฟล์ Access ที่อยู่ตำแหน่งที่แน่นอนนะครับ แต่เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยตำแหน่งอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง fix ตายตัว อาจจะอยู่ที่ drive A B C D อะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็จะต้องเรียกใช้อีกวิธีหนึ่งครับ เอาไว้พูดทีหลัง